สวัสดีค่ะในวิดีโอนี้นะคะลุคนี้จะเป็นลุคที่ถูกขอ request เข้ามานะคะพิมเชื่อว่าถูก request เข้ามาจาก สี่ถึงห้า คนที่ต่างกันขอกันมาในต่างช่วงเวลานะคะแต่ว่ามันเป็นลุคที่มันคล้ายกันมากเลยแล้วก็นางแบบที่ส่งที่ส่งรูปมาเนี่ยนะมีนางแบบทั้งผิวเข้มนะคะเป็นแอฟริกันอเมริกันแล้วก็แบบผิวขาวด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลุคนี้ขอบอกเลยว่าแต่งได้ทั้งคนผิวขาวผิวเข้มผิวน้ำผึ้งนะคะเพราะมันเป็นสีที่แบบว่าแต่งแล้วมันได้กับสีผิวแทบจะทุกสีผิวจริงๆนะคะถ้าเกิดคุณผิวเข้มมากๆคุณอาจจะอัดให้เข้มกว่านี้หรือว่าถ้าคุณผิวขาวมากขาวกว่าพิมพ์อย่างเงี้ยคุณอาจจะแบบว่าลดลดเขาเรียกอะไรลดโทนของสีให้มัน ดูสว่างมากกว่านี้นะคะจะได้แบบไม่ดูแบบตาเป็นบอกกลมอะไรอย่างนี้มาเลยนะคะแล้วแต่งง่ายมากๆเลยจะบอกว่าวันนี้เนี่ยพิมพ์แต่งตาเนี่ยข้างหนึ่งแบบห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ขนาดว่าแต่งไปด้วยพูดไปด้วยนะคะยังเร็วมากเลยนะคะแล้วก็สีวันนี้นะคะเนี่ยจะเป็นลักษณะอะไรประมาณนี้เป็น smoky สี plum แบบ sugar plum sugar plum ไม่แน่จะได้ไม่น่าจะจะได้หรือเปล่านะคะก็คือแบบเป็นพลัมม่วงม่วงน้ำตาลเข้มอะไรประมาณนี้นะคะแต่งง่ายๆแล้วก็ขอบตาล่างก็ใช้สีน้ำตาลมาลองก่อนเช่นกันนะคะแล้วก็สีม่วงเนี่ยลง แล้วก็วันนี้เนี่ยทั้งวันนี้ shading ด้วยนะ shading นะคะจมูกจมูกนะคะเนื่องจากว่าไอ้เจ้า <laughs> เขาเรียกอะไรนะฟิลเลอร์หายไปหมดแล้วนะคะแล้วก็เฉดตรงนี้เฉดตรงนี้พอดีช่วงนี้น้ำหนักขึ้นนะคะเดี๋ยวจะไปงงไปงานอะไรมันจะดูอ้วนเกินไปนะคะก็ shading นิดหนึ่งนะคะเอาละค่ะสำหรับวิดีโอนี้อะไรยังไงติดตามชมกันได้ในวิดีโอนี้เลยค่ะเริ่มเลยนะคะวิดีโอนี้นะคะต้องรีบนิดนึงพอดีว่าคุณสามีลงไปข้างล่างนะคะจะได้มีเวลาทำวิดีโอนะคะอันอย่างแรกนะคะใช้ บี บี ครีมค่ะวันนั้นเอาลองลอง test ดูนะอันนี้เป็น บี บี ของ Wellcos นะคะเป็นแบบซองๆหาซื้อได้เข้าใจว่าในเซเว่นอีเลฟเว่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีทุกสาขานะคะลองเช็คเช็คกับพนักงานเขาดูแล้วกันนะคะกล่องรู้สึกจะมีสองซองหรืออะไรเงี้ยซองหนึ่ง สามมิลลิลิตร เลยประมาณนี้นะคะใช้นิดเดียวก็พอไม่ต้องเยอะของพวกนี้นะคะตอนนี้ชอบแบบนี้ถ้าเป็น บี บี นะโดยเฉพาะ บี บี ตัวนี้เนื้อเข้มข้นมากข้นจริงๆ ความชอบในการลงวิธีในการลงก็จะแบบว่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามอารมณ์ <laughs> แล้วเปลี่ยนไปเรื่อยๆบางทีเราก็เออพยายามอยากจะคิดดูซิว่าวิธีไหนที่มันดีที่สุดนะคะพิมก็ลองลองพิมไปเรื่อยๆแหละพิมไม่ได้แบบว่ามีวิธีที่แบบว่า เป๊ะเป๊ะอะไรแบบนี้นะคะโอ้ต้องวิธีนี้เท่านั้นถึงจะโอเคอะไรประมาณนี้นะคะ ลงไปค่อยๆ เวลาแต่งหน้าในความเร่งรีบเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นความท้าทายนะคะ เพราะปกติไม่เร่งรีบก็ท้าทายอยู่แล้ว <laughs> แต่งตาสองข้างก็ไม่เท่ากันอะไรก็ไม่เท่ากันอะไรแบบนี้นะคะยิ่งพอมารีบจะมาเร่งฉันทำไมเนี่ยนะคะจากนั้นนะคะพิมพ์ใช้เป็นฟองน้ำกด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  ให้มันเซ็ตตัวนิดหนึ่งนะคะ จากนั้นจะลง คอนซีลเลอร์นะคะ อันนี้จะเป็นคอนซีลเลอร์รุ่น Silfique ของโพลานะคะ หน้าตาแบบนี้ มันเห็นยากนิดนึงนะคะ มัน เห็นแต่กล้อง หืม มันเห็นยากมากเลยอะทำไงดี Silfique อ่าอาจจะเห็นอาจจะโฟกัสตรงนี้ได้ ไม่เห็นนะคะ ไม่เป็นไรนะคะสีที่ใช้เป็นสี light นะคะ เปิดเข้ามาข้างในจะเป็นหน้าตาแบบนี้ หน้าตาแบบนี้นะคะ คือปกติแล้วเนี่ยพิมไม่ได้เลือกใช้สีไหนเป็นพิเศษนะพิมก็จะแบบว่า แตะสองสีมาผสมกันนะคะ ใช้นิ้วนี่นะคะ ใช้ปลายนิ้วนะคะ ความอุ่นเพราะว่าของโพลานี้เนี่ยเนื้อเขาแบบ แน่นมาก แน่นสุดๆ เรียกว่ามีความแห้งค่อนข้างมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้นิ้วลงไปให้ความอบให้ความอุ่นของมันนิดนึงนะคะ แล้วก็แตะขึ้นมา ตั้งแต่ติดขนตาปลอมแบบกึ่งถาวรแบบนี้นะคะ ชีวิตสบายขึ้นมากเลย แล้วก็ที่สำคัญมันทำให้พิมพ์ขยี้ตาน้อยลง มันก็จะดีตรงที่ริ้วรอยใต้ตาที่มันเกาะกันมานานเนี่ยนะคะ มันน่าจะกระจายหายไปได้บ้าง ระหว่างที่รอให้คอนซีลเลอร์เซ็ตตัวนะคะ พิมพ์ใช้ blush stick นะคะ อันนี้ก็ <laughs> ยังใช้ยี่ห้อเดิมอันเดิมอยู่นะคะ นี่ก็เป็นของโรตรีนะคะ นี่เป็นเบอร์สาม เป็นสีออกสไตล์ Sun Kiss นะคะ ลงไปที่ตรงแก้มนี้ เดี๋ยวเราจะ shading กันด้วยนะวันนี้ พักหลังนี้ไม่ค่อยได้ shading เท่าไหร่นะครับ <laughs> ช่วงนั้นมีช่วงหนึ่งที่แบบน้ำหนักลดอะไรอย่างงี้นิดนึงก็เลยแบบไม่ต้อง shading ก็ได้มั้งหน้าไม่อ้วน <laughs> แต่ตอนนี้น้ำหนักขึ้นนะคะ พุ่งขึ้นมาหลังจากผ่านช่วงแบบวันหยุดยาวบ่อยๆอะไรอย่างงี้นะ อยู่บ้านก็นอนกินกินนอนนอนกินกินนอนนะคะ ก็เลยมีสภาพเช่นนี้นะคะ หน้าบานหน้าบวมออกมา จากนั้นก็ เอาอีกด้านหนึ่งนะคะ ที่ใช้กดเอ่อบีบีมสักครู่นะคะ มากดตรงช่วงใต้ตาที่ลงคอนซีลเลอร์ไว้นะคะ ให้มันเซตซะหน่อย เอาละผิวหน้าก็เริ่มพอจะดูได้แล้วนะคะ ตอนนี้ชอบใช้เป็นแปรงแปรงแป้งแป้งบวกแปรง <laughs> แป้งของทรีนะคะ เป็นแป้งฝุ่นนะคะ อันนี้ของพิมพ์เป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ ก็ตอนแรกเนี่ยจะใช้เป็นพัฟที่เขาให้มาในนี้ก่อนนะคะ แปะแปะแปะ ให้มันแบบทั่วทั่วหน้านิดนึง เราอยากจะเซตสิ่งต่างๆที่เราลงไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยใช้แปรง ช่วยเกลี่ย กระจายตัว พิมเป็นคนที่ลงแป้งด้วยพัฟแบบเมื่อสักครู่เนี่ยที่เป็นหน้าตาอย่างเงี้ยค่ะ พัฟขนๆอย่างเงี้ยลงไม่เก่งนะ ลงแล้วจะแบบว่าเป็นกระจุกกระจุกเป็นกระดำกระดาษอย่างนี้ไปหมดนะคะ เพราะนั้นเราต้องใช้แปรงช่วยนิดนึงนะคะมีตัวช่วย จากนั้นเรามา shading ไปหน้ากันเลยดีกว่า shading วันนี้เนี่ยจะต่างจากวันอื่นนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยพิมพ์เลือกนะคะ ที่จะใช้เป็น blush on ของ Sleek แทนนะคะ หน้าตาแบบนี้ ของ Sleek นะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นเบอร์ เก้าสามสี่ นะคะ เบอร์ชื่อสีว่าซาฮารา นี่ตรงนี้นะคะ สีจะแบบน้ำตาลแบบนี้ น้ำตาลเข้มมากอะ ต้องลงอย่างระมัดระวังนะคะ คือโชคดีที่แปรงเนี่ยขนสีขาวนะ มันทำให้เห็นว่ามันติดขึ้นมาเยอะมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้าเกิดเป็นแปรงขนสีดำก็ good night sorry นะคะ ถ้าเกิดเป็นสีดำเอามาทาทาที่หลังมือหนึ่งนะคะ จะได้รู้ว่าสีมันเก็บขึ้นมาเยอะหรือยังนะคะ ทีนี้ก็ shading นะคะ ตรงจุดที่คุณต้องการที่จะหลบ ไม่อยากให้ใครเห็น อย่างพิมก็โหนกเอยกรามเอยอะไรอย่างนี้นะคะ พิมก็จะลงตามจุดเหล่านั้นไป พิมว่าของ Sleek เนี่ยเขาสีชัดดีนะคะ แล้วก็ทำให้คุณใช้ไม่ต้องใช้ปริมาณมากนะ ก็ใช้นิดหน่อยพออะไรแบบนี้ แล้วก็ลง แล้วก็เกลี่ย blend ออกไปนะคะ รับรองว่าตลับหนึ่ง <laughs> ใช้ไปได้ forever เลยทีเดียว นานมาก กรอบหน้านะคะ ช่วงนี้อย่างที่บอกว่ากำลังอ้วน โตหน้ากลม โตกลมเลยนะคะ ประมาณนี้ก่อน มาตรงจมูกบ้างนะคะ พิมใช้เป็นแปรงเล็กๆแบบนี้ คือแต่ละคนพิมเชื่อว่าคงจะมีแปรงที่แบบว่าเป็นแปรงฮีโร่ของตัวเองอะนะคะ ว่าเออเวลาแต่งตรงนี้เราชอบใช้แปรงนี้นะคะ แล้วก็ใช้ของเราอยู่อย่างนั้นอะพิมก็เป็นอย่างนั้นเช่นกัน เวลาพิมลง shading ก็จะชอบใช้แปรงหัวขาวเมื่อสักครู่ เวลาลงตรงสันจมูกพิมก็จะชอบ พูดสันจมูกกระดากนะ เพราะมันไม่มีไง ลงตรงช่วงจมูกเลยนะ ลงช่วงจมูกเนี่ย ก็จะชอบใช้แปรงอันนี้นะคะ ก็คือแล้วแต่แปรงใครแปรงมันของใครของชอบอะเนาะ ลงเบาๆอันนี้กลัวมากเลยเพราะว่า Sleek ถ้าเกิดว่าเจอสีลงมาปึ๊กแล้วก็อาจจะต้องแย่แน่ๆนะคะ อาจจะต้องแบบว่า ประหนึ่งว่าใครสาดโคลนใส่หน้าป้ามา คิ้วนี่ก็สักนะคะ เผื่อใครไม่ได้ติดตามวิดีโอหรือว่าเพิ่งมาดูวิดีโอพิมพ์ใหม่ๆเป็นครั้งแรกๆ อันนี้สักสามมิตินะคะ ก็คือจะอยู่ไปกับพิมพ์ประมาณ หนึ่งถึงสาม ปีขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการใช้ชีวิต ไม่แน่ใจว่าดื่มแอลกอฮอล์มันจะทำให้คิ้วที่สักจางเร็วลงด้วยหรือเปล่านะ อันนี้เดาเองนะ อบายมุขมันน่าทำให้ทุกอย่างในร่างกายมันดูจะสลายไปเร็วทั้งนั้นเลยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะกับตรงนี้นะคะ แต่ไปแต่งตาจะบอกว่าไปแต่งข้างนี้มานะคะ
อยากจะบอกว่า
ใช้เวลาประมาณห้านาที เร็วมากเลยกลัวกลัวสามีจะกลับขึ้นมาบนห้องนะคะ อันนี้วันนี้เนี่ยพิมพ์ใช้นะคะเป็น palette อันนี้นะคะของ The Balm นะคะ Nude Truth นั่นเองนะคะ สีที่จะใช้วันนี้เนี่ยจะใช้สีชมพูนี้นะคะ ตรงช่วงหัวตาแน่นอนสีขาวใต้คิ้วนะคะ สีน้ำตาลนี้ใช้ไว้ blend นะคะ แล้วก็ใช้เป็นสีม่วงสองสีนี้นะคะ Sexy Silly Sultry นะคะ อันนี้อะไรเนี่ย อ่านกลับได้แบบ Stubborn นะคะ แล้วก็ Sassy นะคะ ใช้สีประมาณนี้ คุณไม่จำเป็นต้องใช้ palette นี้นะคะ ใช้สีประมาณนี้ก็พอนะคะ อย่างแรกเลยพิมจะใช้ขนที่แบบว่าฟูๆนะคะ แปรงให้ขนฟูๆนิดนึงนะคะ จุ่มลงใน อายแชโดว์ที่เป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ แล้วก็ลงที่บนเปลือกตา โอ้เดี๋ยวก่อนลืมขั้นตอนหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้ต้องเขียนอายไลเนอร์หรืออะไรเลยนะคะ อยากให้มันติดแน่นๆทนๆนานๆ วันนี้ผมใช้ไอ้เจ้าตัวนี้เป็น base ด้วยนะคะ อันนี้คือ Metallic Cream Cream Eyeshadow นะคะ ของยี่ห้อ Collection นะคะ หน้าตาประมาณนี้นะคะ สีที่พิมใช้คือสี Rock and Rose สาม นะคะ หัวจะเป็นประมาณนี้จึ้งออกมานะคะ แปะลงไปบนเปลือกตาก่อน ประมาณนี้ มันก็จะเย็นๆ <laughs> เพราะมันเขาจะมีเป็นส่วนผสมของน้ำอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ มันก็จะทำให้สีของอายแชโดว์เนี่ยชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ต้องลงเยอะมากมาย นิดหน่อยพอนะคะ นิดหน่อย ปึ๊บ อย่างรวดเร็วนะคะ จากนั้นแน่นอนเมื่อกี้จุ่มสีน้ำตาลไปแล้ว เวลาใช้สีที่มันเป็น palette แบบนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดคุณซื้อตอนเลือกเนี่ย เลือกแบบสีเข้มเชียวนะคะ เพราะว่าอยากจะให้มันติดดีอะไรนี่นะคะ เวลาใช้เนี่ยเคาะทิ้งนิดนึงนะคะ ไม่ใช่แบบปึ๊กเลยบางทีมันเละไปหมดนะคะ ก็ลงให้ทั่วเปลือกตาช่วงด้านบนอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ใช้มันเป็น blending color นะคะ ไม่ให้สีม่วงเนี่ยมันดูแบบ แรงจนเกินไปนะคะ เอาสีน้ำตาลลงก่อน blend ใช้หัวแปรงที่มันเป็นแบบฟูๆอย่างนี้เนี่ยค่ะ อุ้ยตายขนตาร่วง เนื่องจากขนตาก็ไปต่อแบบกึ่งถาวรมาเช่นกันนะคะ เก็บไว้ก่อน ขนตาร่วงคนบอกโชคดีนู่นนี่นั่นอะไรหรือเปล่า บอกลางบอกเหตุนะคะ แต่เนื่องจากอันนี้เป็นขนตาปลอมนะคะไม่เกี่ยว blend นะคะ เข้าไปตรงหัวตา อ่ะ เมื่อกี้ยังไม่จบ ใช้แปรงเป็นหัวฟูอย่างนี้มันดีอย่างคือมันสามารถที่จะทั้งแพ็คสีแล้วก็ blend ไปได้ในอันเดียวกันเลยนะคะ ไม่ต้องมาเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงมานะคะ ประมาณนี้ แล้วก็อีกขั้นตอนหนึ่งเนี่ยพิมจะใช้สีเดิมเนี่ยนะคะ แต่เอาเป็นช่วงหัวแปรงนะคะ จิ้มลงไปบนสีน้ำตาลสีเดิม จึ๊กจึ๊กจึ๊กแบบนี้นะคะ ขอออกนิดนึงนะคะ แล้วก็มาลงที่ช่วงใต้ตา เพราะเราต้องมีใต้ตาด้วยนะคะ คือสีน้ำตาลเนี่ยจะเป็น blending color ของ ทั้งดวงตาเลยทั้งขอบตาบนและล่าง นั้นลงทิ้งไว้ก่อนได้เลย เยอะไปก็ ถอยมาดูนะคะ ถูออกบ้างอะไรบ้าง จากนั้น ใช้แปรงที่ สำหรับลงสีที่เขาเรียกอะไรคะ precision แบบให้มันแบบเข้าไปตรงจุดที่เราต้องการได้หนึ่งนะคะ คือหัวแปรงใหญ่ๆมากเอง แต่ถ้าเกิดคุณตาโตมากคุณใช้แปรงใหญ่ไม่เป็นไร พิมพ์ตาเล็กนะคะ ถ้าเกิดคุณใช้แปรงใหญ่มากมันจะเข้าไปไม่ได้ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการผสมแล้วนะคะ ก็คือจะใช้ทั้งสองสีคือสีม่วงนี้นะคะ กับม่วงแบบประกาย ก็คือคุณค่อยๆลงไปอะค่ะ จนแล้วก็จะสังเกตแล้วว่า เอ๊ะ ม่วงนี้โอเคไหมม่วงนี้โอเคไหม เพราะว่าสีผิวแต่ละคนไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะคะ อย่างพิมพ์พิมพ์จะเริ่มที่สีม่วงที่เป็นแมตต์ก่อนนะคะ คือสีที่ชื่อว่า sexy นะคะ ลงตรงช่วงเบ้าตา แล้วก็ blend นะคะ คือถ้าเป็นแปรงแบบนี้มันก็พอจะ blend ได้เหมือนกันแต่ว่ามันไม่มันไม่เนียนเท่าหัวฟูเมื่อสักครู่คุณจำได้ไหมอันเมื่อกี้ที่ลงสีน้ำตาล เออนะคะมันไม่ มันไม่รู้สึกว่าอุ้ยมันเนียนอะไรแบบนี้นะคะ blend แล้วยังต้องใช้นิ้วช่วยบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ไม่ใช่ทำงานไม่ได้ซะทีเดียวนะคะ โอเคอยู่ จากนั้นนะคะก่อนที่จะไปลงสีถัดไปเนี่ยพิมจะเปลี่ยนไปใช้เอ่ออายแชโดว์ที่เป็นสีชมพูนะคะคือเจ้าอันนี้ มาลงที่ตรงช่วงหัวตา ทางด้านบนและด้านล่าง อันนี้เราลงไว้ก่อนเพื่อให้เรารู้ว่าเราอยากจะให้สีม่วงไอ้สีชมพูมันมาอยู่ช่วงประมาณไหนนะคะเพราะบางทีพอบางทีเราลงสีเข้มไปเรื่อยลงไปเรื่อยมันก็ล้ำหน้าล้ำหน้าล้ำหน้าออกนอกสนาม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยลงเอาไว้ก่อนเลยนะคะรวมไปถึงขอบตาด้านล่างด้วยเห็นไหมตรงหัวตานะคะ ก็ให้มันมาชนกับสีน้ำตาลเอาไว้ก่อนนะคะ ถ้ามันอ่อนไปตอนหลังก็ยังมาเติมได้นะคะคราวนี้มาลองมาเพิ่มเจ้าสีที่ชื่อว่าซิลลี่บ้างค่ะเป็นสีม่วงประกายเพราะว่าตามแบบของเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบวิบวับนะคะแต่เนื่องจากว่า palette ที่เราพิมพ์ใช้เนี่ยมันไม่มีแบบวิบวับสุดขีดนี่มันก็วิบวับเท่าที่มันจะวิบได้แล้วนะถ้าคุณสังเกตมันก็แตกต่างนะอันนี้ก็วิบกว่าอันนู้นนะคะอันนู้นมันจะดูแบบด้านๆเนาะก็ ถ้าคุณมี สีที่แบบว่ามันวิบวับสุดขีดและเป็นสีออกโทนม่วง ก็จัดไปนะคะ ของเราเรียกว่าแต่งตามมีตามเกิด <laughs> อะไรประมาณนั้นเท่าที่มีไม่ต้องแบบไปดิ้นรนเดือดร้อนมาจากนั้นนะคะใช้สีอันนี้นะคะเหมือนเดิมสีซิลลี่คือสีที่แบบมีประกายวิบวับเนี่ยค่ะเอาแปรงจุ่มจึ๊กจึ๊กจึ๊กอย่างนี้นะคะแล้วก็มาลงที่ขอบตาด้านล่าง นิดหนึ่งก่อนลงทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วดู นะคะจากนั้นใช้ eyeliner pencil นะคะวันนี้พิมใช้เป็นของ Urban Decay นะคะ ยี่สิบสี่เซเว่น สี Perversion นะคะดำสุดขีดนะคะลงที่เส้นน้ำตาข้างล่าง ลุคนี้แต่งขอบตาล่างดูสะอาดสะอ้านนะคะหมายถึงตัว ขอบตาด้านในเนี่ยนะเพราะฉะนั้นพยายามให้เส้นมันเล็กๆเข้าไว้นะคะ แล้วก็มาเพิ่มความหนาเฉพาะตรงช่วงปลายหางตาสักหนึ่งส่วนสามเนี่ยนะคะ เขียนไปที่แนวขนตา อ่าอะไรประมาณนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยซ้ำ <laughs> ซ้ำด้วยเจ้าสีม่วงเมื่อสักครู่นี้อีกรอบนะคะสีม่วงนี้จึกจึกจึกเอาแปรงจิ้ม แล้วมาเซตข้างล่างนะเพื่อให้มันดูฟุ้งๆแบบนี้มันจะได้รับกับตาด้านบน มา แล้วทีนี้ถามว่าแล้วข้างล่างจะฟุ้งไปไกลขนาดไหนนะคะพิมเห็นฝรั่งบางคนแต่งมาไกลมากนะคะเนื่องจากว่ารูปหน้าโครงหน้าเอ่อ สไตล์การแต่งตัวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผนวกภาษารวมกันแล้วมันได้นะทีนี้พิมเป็นคนที่แต่งตัวไม่แรงขนาดนั้นนะถ้าเกิดพิมแต่งตายเบลเลอร์อะไรอย่างเงี้ยนะมันจะดูแบบ fake มากเลยนะคะเพราะนั้นเนี่ยความ เอ่อความหนาของสีที่อยู่ขอบตาล่างเนี่ยนะคะให้คุณพิจารณาด้วยตนเองถ้าเกิดคุณบอกว่าอุ้ยไม่ได้หรอกค่ะถ้าเกิดเป็นตาหนูแค่นิดเดียวก็ดูแพนด้าแล้วนะคะก็เหลือแค่เขียนอายไลเนอร์เฉยๆก็ได้แล้วอาจจะเอาสีน้ำตาลบางๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะลงทับแต่ถ้าเกิดว่าเนี่ยลงขอบขนาดนี้แล้วรู้สึกว่ามันจะดูไม่ได้นอนเกินไปนะคะหรือว่าทำงานออฟฟิศนะคะแล้วแบบว่า ประชุมสำคัญกับผู้ใหญ่ตลอดเวลาคุณไม่อยากแต่งอะไรที่มันแบบดูแรงมากขนาดนี้นะคะ แฟบใกล้เสร็จแล้วนะคะจากนั้นพิมขอลงสีชมพูเพิ่มอีกนิดนึงให้มันดูแบบสว่างนิดนึงตรงช่วงหัวตานะคะ มาแถมให้ข้างนี้ด้วยนะคะ ลดแลกแจกแถมเต็มที่ จากนั้นแน่นอนสีสุดท้ายนะคะสีขาว ใต้คิ้วค่ะ สีอื่นเข้มแล้วสีขาวเขาก็เข้มด้วยนะเพราะนั้นขอออกนิดนะคะ งั้นเดี๋ยวใต้คิ้วจะกลายเป็นแบบว่าติดสปอตไลท์คิ้วใต้คิ้วสปอตไลท์มาแล้วนะคะจะมีคนอื่นมาเซล ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ ติดขนตาอย่างเช่นพิมพ์แล้วเนี่ยพิมพ์ก็แนะนำว่าอาจจะปัดมาสคาร่าหนาๆจะจัดไปเลยนะคะหรือไม่ก็ติดขนตาปลอมแผงใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูคือแล้วแต่โอกาสพิมพ์ว่าลุคนี้มันใช้ได้หลายโอกาสมากนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นผิวเข้มผิวขาวลุคนี้ได้หมดเลยเพราะสีโทนเนี้ย มันได้กับทุกผิวจริงๆไม่น่าเชื่ออะมาปัดแก้มปัดแก้มปัดแก้มนะคะทีนี้สำหรับแก้มวันนี้เนี่ยตอนแรกพิมพ์ลงเป็น blush cream ที่มันเป็นสีออกแบบเหมือน sun kiss อะไรอย่างงี้นะคะพิมพ์ก็เลยใช้ blush on สีนี้นะคะอันนี้ก็เป็น ของ Sleek เหมือนกันนะคะแต่จะเป็นเบอร์เก้าสองสองนะคะ Life's a Peach นะคะเป็นสี peach นั่นเองนะคะสีประมาณนี้นะคะเพราะนั้นปัดแก้มเลยแต่ทีนี้เวลาปัดก็อย่างที่บอก สีมันเจ้มจน เบาๆมือหน่อยนะนะคะปัดแล้วมาทิ้งหลังมือนิดนึงนะคะเช็คสีก่อนขึ้นเยอะไหมถ้าขึ้นไม่เยอะก็ค่อยมาลงที่แก้มนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนผิวเข้มมากๆพิมแนะนำว่าไม่ต้องลง blush on สีแบบนี้ก็ได้คุณแค่ใช้แบบ shading หรือว่าใช้ไอ้เจ้าแบบสีน้ำตาลเมื่อตอนแรกที่ใช้อย่างเงี้ยค่ะลงนะคะก็ได้แล้วนะไม่จำเป็นต้องแบบว่าใช้ blush on แยกอีกหนึ่งสีนะคะ สำหรับริมฝีปากวันนี้เนี่ยนะคะก็คือ ออกแนวแบบ nude nude เพราะว่าตาค่อนข้างหนักคือตาหนักหนักที่สีนะคะไม่ได้หนักที่ volume ความใหญ่เพราะว่าตาถึงว่ามันก็ได้แค่นี้นะทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณแต่งให้มันเล็กลงมาเลยเนี่ยคุณก็อาจจะเล่นสีปากได้มากขึ้นนะคะแต่ถ้าเกิดคุณแต่งใหญ่ๆเยอะๆแล้วก็อาจจะอัดสีให้มันเข้มกว่านี้เนี่ยนะคะคือเรียกว่าให้เป็น smoky ใหญ่ๆเลยอย่างนี้นะก็เอ่อพิมแนะนำว่าเป็นนูดดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวพิมจะให้ดูแบบนูดละกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก่อนจะไปถึงขั้นตอนนั้นขอลงแป้งอีกหนึ่งรอบนะคะเพราะว่า วันนี้ต้องออกไปข้างนอกกันนะก็ต้องมีเซตเซิร์ตอะไรกันบ้าง แป้งอันเดิมนะคะแป้งของทรีนะคะ และอย่างคือหลังจากที่ปัดแก้มแล้วเนี่ยพิมชอบที่จะลงแป้งอีกหนึ่งรอบเพราะว่าก็เป็นการเซตด้วยแล้วก็ทำให้มันดูนวลมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะบางทีแก้มปัดไปปุ๊บเนี่ยมันดูแบบจึ้ง ดูเป็นแก้มแบบ ชินจังไม่ชินชินจังไม่มีแก้มไหมมารุโกะจังตัวไหนสักตัวนะคะดูแก้มแบบว่าเป็นจุดแดงๆอ่ะนะเราไม่ชอบแล้วก็ เอาแป้งเนี่ยนะคะลงอีกรอบหนึ่งให้หน้าดูแมทมากยิ่งขึ้น ดูจากไกลๆก็ใช้ได้นะไม่เลวร้ายเลยนะคะทีนี้มาถึงลิปนะคะลิปวันนี้เนี่ยพิมเลือกที่จะใช้เป็นเอ่อ lip pencil แบบนี้นะคะอันนี้ยี่ห้อ Nature Republic นะคะตอนพิมซื้อเนี่ยพิมซื้อมาจากเกาหลีแต่ว่าตอนนี้มันมีเปิดแล้วนะที่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้นใต้ดินเลยเนี่ยค่ะ เบอร์สี่ เบอร์สี่แต่ชื่อสีอ่านไม่ออกเพราะมันเป็นภาษาเกาหลีนะคะเบอร์สี่นะคะของเขามันก็ดีตรงที่แบบมันมีแปรงด้านหลังแต่คือคุณเอ้ย แปรงนี่ขนฟูกระจุยขนาดนี้อาจจะเป็นเพราะว่าต้องไปล้างก่อนเลยซักก่อนทำความสะอาดก่อนอะไรประมาณนี้นะคะสีที่ได้เป็นสีประมาณนี้นะคะคือใกล้เคียงกับสีปากพิมพ์มากคือได้สีโทนนูดนั่นเอง อย่าบิดออกมาเยอะนะพิมพ์เคยบิดมาเยอะถูๆถูอยู่หักป๊อกไปเลยนะคะ จริงๆเจ้า eye line เอ่อ eyeliner pencil liner นี้เนี่ยนะคะทาเปล่าๆก็ได้นะเพราะสีมันสวยดีแล้วพอทาเสร็จแล้วมันก็จะยังมีแบบ ดูมันๆนิดๆนิดๆอะนะคะคือไม่ถึงกับด้าน ทาเปล่าๆเช่นนี้ก็ได้นะคะหรือว่าถ้าอยากจะเพิ่มมันดูแบบประกายประกายนิดนึงนะคะวันนี้พิมพ์เลือกเอ่อลิปกลอสนะคะนี่จะเป็นลิปกลอสของโรตีนะคะลิปกลอสของโรตีเบอร์ที่พิมพ์ใช้คือเบอร์ศูนย์เจ็ดชื่อสีเป็นภาษาภาษาเกาหลีนะคะอ่านไม่ออกนี่นะคะหัวแปรงเป็นแบบนี้ สีใกล้เคียงกันมากเลยนะคะ หนูดมากแบบนี้มันก็จะดูแบบฉ่ำขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะทำให้หน้าแบบไม่ดูด้านไปหมดซะทุกส่วนนะคะทีนี้ก็เหลือเส้นผมแล้วสินะ <laughs> ที่เป็นส่วนที่ยากที่สุดนะคะเพราะว่าพิมเองเนี่ยทำผมไม่เก่งเลยค่ะแต่จะให้ง่ายเดี๋ยวนี้ก็ ใส่ที่คาดผมดีไหมใส่ที่คาดผมไปเลยนะคะจัดการชีวิตให้ง่ายขึ้น เอาละค่ะลุคนี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพิมจะบอกว่าเป็นลุคที่แต่งง่ายมากเลยอยากทำวิดีโอนี้ ใช้เวลาใช้เวลาน้อยมากนะคะเสร็จอย่างรวดเร็วคือง่ายที่สุดตาก็ง่ายคือใช้ไม่กี่สีนะคะแต่ถึงเวลา blend เนี่ยคือพิมแนะนำว่าอย่าลืมขั้นตอนที่จะเอาสีน้ำตาลลงเป็น base ทิ้งเอาไว้ก่อนนะคะลงเป็น base ทิ้งไว้ก่อนเสร็จแล้วทีนี้เนี่ยทุกอย่างมันจะง่ายเพราะตอนคุณเอาสีม่วงลงไป blend เนี่ยมันจะทำให้สีมันกระจายได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะเอาละค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะจบลงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมกันจนจบค่ะแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ